สวัสดีครับเฮีย
สวัสดี
มีรถประหยัดน้ำมันมั้งไหมอ่ะ
มี
เอาคันเล็กๆอ่ะมีรถไหนมั้งเหรอ
เก๋งหรือกระบะ
รถเก๋ง
เล็กหรือใหญ่
คันเล็กๆอ่ะเฮีย
สี่ประตูหรือห้าประตู
สี่ประตูพ่อ
ออโต้หรือธรรมดา
เกี่ยวโต้น
เบาะผ้าหรือเบาะนั่ง
บ่นั่งครับเฮียบ่นั่ง
รอแป๊บ หมด
เอ้าเฮียแล้วพ่อไม่บอกตั้งแต่แรกนี่อ่าบ้านมันสองร้อยว่าเต้น
เสียใจดิ มีรอรับข้าวอยู่สองคันสนใจไหม
ได้ได้มีเยี่ยวอะไรมั่ง
มีแต่สีขาวกับสีแดงเอาสีไหน
สีไหนก็ได้เอาเอามาเอาแท็กซี่ดิ
ตัวทีจองเลย
ไอ้ยันลังกะฮ่า
รถมือสองที่ยูสมายคาร์มาไว ไปไว ถ้าสนใจ อย่าคิดนาน